ตีนขึ้นหัวนะครับ ตั้งไอวอลปิด แต่ปิดไม่มิดนะครับ ตายไปแล้ว ชนะแล้วนะครับ ก็ชิวนะครับ อย่างเก่งเลยนะครับ นี่ แต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่คือง่ายกว่า 4-4 นะ เพราะ 4-4 มีโอกาสโดนลุมเหมือนตะกี้ ไอวอลแรง ไอวอลแรงหรือไอวอลขั้นครับตะกี้นี่ ที่เขาโยนผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ฝั่งนู้นเรียกปืนนะครับ โอ้ยเขาเรียกลูกซองนะครับ ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเล่นอยู่แล้วลูกซองเพราะมันยิงได้2 เม็ดแล้วโหลดช้านะครับ ผมตายแล้วนะครับ โอ้ไม่ไหวเลย เขาโหดเกิน เขาโหดหรือผมกากก็ไม่รู้นะโดนซ้อนนะครับ เรียกว่าโดนเทรดนั่นเอง เขาได้2แล้วนะครับแฝดสยองเราจะแพ้หรือเปล่านะครับเนี่ย เนี่ยจะเล่นระเบิดซะด้วย โดนไหมครับเนี่ย อุ้ยของผมไม่โดนนะครับ แต่ของเขาโดนผม อุ้ยทำไมเขายิงหัวคมจังครับเนี่ย ยิงขึ้นแต่หัวผมอย่างเดียวเลยของผมก็วิ่งแบบวิ่งมาราธอนเลยนะครับตอนนี้ ใช้น้องดีกว่าเนาะเพราะเรามาเล่นในแบบ EP แฝดสยองนะครับ จะเรียกว่าพี่กับน้องนั่นเองเลือกปืน ปืนนี้มันชื่ออะไรไม่รู้แต่ตอนที่ผมเล่นผมเรียกว่าซองแป๊บนะครับ เพราะมันปุ้มๆดีแอคท่านะครับ อวดน้องไปก่อน ผมโดนยิงนะครับ แต่ซองนี้ยิงไกลมันไม่ค่อยเข้านะครับ เฮ้ยเขาไม่ตายได้ไงตายแล้วนะครับตัวผู้หญิงใครจะตายก่อน โอ้เขาน่าจะขึ้นหัวผมนิดนึงแหละตะกี้ไม่งั้นเลือดคงไม่ไหลเป็นน้ำหรอก โอ้1 ต่อ 4แล้วนะครับ แฝดสยองเราจะชนะหรือเปล่า อุ้ย โดนลุมนะครับ เฮ้ย ช็อตนี้ก็เท่อยู่นะครับ วิ่งมาโดนลุมสองตัว โอ้ย ผมเห็นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะจำไว้ไปตัดช็อตดีกว่า แพ้นะครับ โอ้โห ไก่นี่ก็ขันจังเลย ถ้าไม่ติดว่าเป็นไก่บ้านเพื่อนข้างบ้านนะ ไม่งั้นนะ ผมน่าจะได้แกงคั่วแล้วนะครับ กิจกรรมอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ มันร้องจังเลยนะครับ ไก่ตัวนี้ มันเข้าไมค์นะครับ ถึงไมค์ผมจะอยู่ตรงนี้แต่เสียงไก่มันดังนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนก็ไก่กับรถมอเตอร์ไซค์ก็แทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ออกวิ่งแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเล่นกี่ตากี่ตานี่ผมก็วิ่งนำตลอดเลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ระเบิดไปแล้ว น่ะ ขึ้นหัว ขึ้นหัวไปนิดนึง แต่อยู่ไกลอะ ขึ้นหัวยังไงก็ไม่ค่อยเจ็บนะครับ อุ้ย เขาใช้ตัวที่พุ่งอะ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะครับ แต่เร็วจริงตะกี้ พุ่งมาอยู่ข้างหลัง ผมเคยเล่นแล้วนะครับตัวนั้น มันพุ่งไปแล้วมันคอนโทรลยาก แบบว่าบังคับให้ยิงโดนอะยาก คนที่เล่น